สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for you ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า สิบสาม ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ นะครับตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง สิบสอง จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ สำนักข่าว Insider รายงานนะครับว่าธนาคารกลางทั่วโลกนั้นส่วนใหญ่มองเห็นว่าทองคำเป็นสินทรัพย์สำรองที่โดดเด่นมากขึ้น สวนทางกับสกุลเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มที่จะเสื่อมคุณค่าลง หรือที่เขาเรียกกันว่า de-dollarization นะครับโดยจากการสำรวจของสมาคมค้าทองคำโลกหรือว่า World Gold Council พบว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางทั่วโลก อาจจะเพิ่มสัดส่วนทองคำในฐานะทุนสำรองมากขึ้นในอีก ห้า ปีข้างหน้า เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอยู่เพียง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ขณะเดียวกันนะครับการสำรวจดังกล่าวนั้นก็ยังพบว่าครึ่งหนึ่งของผู้ที่ตอบแบบสอบถามคาดว่าเงินดอลลาร์จะมีสัดส่วนเพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินสำรองใน ห้า ปีข้างหน้าหากสถานะของสกุลเงินดอลลาร์เป็นเช่นนั้นจริง ก็นับว่าเป็นการลดลงจากไตรมาสที่ สาม ที่เงินดอลลาร์และทองคำคิดเป็น ห้าสิบเอ็ด และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทุนสำรองระหว่างประเทศตามลำดับ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่หลายประเทศนั้นต้องการเพิ่มสัดส่วนทองคำในทุนสำรองระหว่างประเทศ เนื่องจากระดับอัตราดอกเบี้ยและความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อ ความเสี่ยงทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ ยังคงเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจบริหารเงินสำรองของธนาคารกลาง ซึ่งคล้ายกับปีที่แล้วสมาคมทองคำโลกได้ระบุเอาไว้นะครับ ทั้งนี้นะครับผมข้อมูลซึ่งรวบรวมโดยสำนักข่าว Insider ระบุว่าธนาคารกลางโลกต่างก็ซื้อทองคำเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปีที่แล้ว จนกระทั่งหลายประเทศนั้นคว่ำบาตรมอสโก ซึ่งทำให้นะครับการถือครองสกุลเงินต่างประเทศนั้นต้องหยุดชะงักลงโดยเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้หลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาสกุลดอลลาร์ลง และหันมาเพิ่มสัดส่วนทองคำในฐานะทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นโดยในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับธนาคารกลางทั่วโลกก็ได้ซื้อทองคำเพิ่มขึ้นแล้ว คิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วครับอย่างไรก็ตามครับมุมมองของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกนั้นยังแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือเหล่านักวิเคราะห์มองว่าธนาคารกลางของประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่มักจะมีทัศนคติเชิงบวกต่อทองคำมากกว่ากลุ่มประเทศที่มีเศรษฐกิจพัฒนาไประดับหนึ่งแล้วนะครับที่ยังคงหนุนนำตัวของ ยู เอส ดอลลาร์อยู่นี่คือทั้งหมดครับที่เราได้นำมารายงานกันนะครับนักทุนข้อมูลอ้างอิงจากทางกรุงเทพธุรกิจครับขอบคุณครับ